สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วทุกคนวันนี้กินตำซั่วนะคะตำซั่วขนมจีน ใส่มะละกอขนมจีน ข้าวสวยนะคะ ผักก็จะมีผักคะน้า ผักขะแยง ผักบุ้งนะคะ วันนี้ ผักมีแค่นี้ นี่ค่ะ น่ากินไหมจ้า ตำซั่วนะคะตำซั่วขนมจีน โอ้ย ดีนะที่มา แม่ มากินด้วยกันจ้ะ กินกับข้าวสวย ข้าวเหนียวไม่มี อร่อย ใช้มือเลย กินคนเดียวไม่เป็นไร น้ำอะไรนะ กินคนเดียวเนาะ กินคนเดียวก็ อร่อย พอดี หิวข้าวจนสั่น มื้อแรก กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ ตำเองแซ่บเอง วันนี้ <coughs> วันที่ 1วันแรงงาน ฝนตกแต่เช้า พรุ่งนี้วันที่ 2หวยออกเนาะ อุ๊ยอุ๊ยโห จะหมดไหม ผักคะน้า <coughs> กินดิบเลย มัน ขอโทษด้วย เผ็ด ผักบุ้ง หิวจนสั่น เริ่มเผ็ด ผักขะแยง กินดิบได้ เมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่ากินดิบได้ เห็นใน YouTube แหละกินดิบ ก็เลยกินตาม เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย กินส้มตำไม่เผ็ดไม่อร่อยเนาะ เผ็ดเท่าไหร่ก็กินได้ส้มตำอะ ผักบุ้ง โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อิ่มแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย